เจ็ด งูพิษที่คนไทยโดนกัดบ่อยที่สุด หนึ่ง งูทับสมิงคลา เป็นงูที่ขี้อาย แต่มีพิษแรงที่สุดในประเทศไทย มันมักซ่อนตัวในเวลากลางวัน และหากินในเวลากลางคืน และคนก็ได้ถูกมันกัดตอนนอนนี่แหละครับ โอ้ย สอง งูสามเหลี่ยม เป็นงูที่ค่อนข้างขี้อาย และมักไม่โจมตีคนก่อน หากินเวลากลางคืนเหมือนกัน แต่เวลามันกัดนะครับ มันจะกัดแบบแน่นๆ และอัดพิษเข้าไปเต็มที่ แล้วก็จะกัดค้างไว้แบบนั้นแหละครับ สาม งูจงอางนะครับ เป็นงูพิษที่มีขนาดตัวยาวที่สุดในโลก มักมีนิสัยชอบกินงูด้วยกันเอง เช่นงูทับสมิงคา งูเขียว ตุ๊กแก กบ ตะกรวด หนู พังพร กระรอกก็ไม่เว้นนะครับ สี่ งูกะปะ มันเป็นเหมือนกับระเบิดเวลา ชอบพรางตัวรอเหยื่ออยู่นิ่งๆบนดิน และเมื่อเหยื่อเข้าระยะของมัน มันก็จะพุ่งกัดอย่างรวดเร็วในเวลาเสี้ยววินาที ห้า งูเขียวหางไหม้ พบบ่อยในสวนหรือใกล้บ้านคน เพราะแถวนั้นมันเป็นแหล่งอาหารชั้นดี และถ้าคุณเดินเข้าไปใกล้มันนะครับ มันก็จะพุ่งกัดแบบไม่เตือนเลย หก งูแมวเซา งูแมวเซามักขดตัวเป็นตัว เอส ก่อนที่จะพุ่งกัด ท่าทางนี้จะช่วยพวกมันดีดไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเสียงขู่ของมันนะครับ ก็จะคล้ายกับเสียงแมวง่วงนอน ที่มีเสียงดังมากๆ เพื่อที่จะเตือนศัตรูให้อย่าเข้ามา เจ็ด งูเห่า มักจะอยู่ในทุ่งนา ส่วนหัวก็จะแผ่แม่เบี้ยได้ แล้วก็ทำเสียงขู่ฟอฟอ และงูเห่าบางชนิดนะครับ ก็สามารถพ่นพิษได้ ทำให้ศัตรูติดสถานะตาบอดตลอดกาล และเรายังมีคลิปเจ๋งๆอีกมากมายอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ